สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ก็มาลงทุนประจำวันอีกเช่นเคยนะครับนะฮะวันนี้วันที่นะฮะวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคมนะฮะปี 2567 นะฮะเมื่อวานก็หยุดลงทุนไปเพราะว่ามีธุระวันนี้ก็กลับเข้ามาลงทุนเหมือนเดิมนะฮะอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้ผมอยู่กับกระดานเทรด Exnova นะครับกับคู่เหรียญ EURGPY นั่นเองนะครับในการเทรด Blitz นะฮะเทรด Blitz นะฮะวันนี้นะฮะต้องบอกว่าคลิปนี้นะฮะมีเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่จะเข้ามาลงทุนทางด้านนี้นะฮะต้อง ยอมรับความเสี่ยงได้นะครับหรือไม่ก็ลองไปซ้อมเทรดเงินทดลองดูก่อนนะฮะกับกระดานเทรด Exnova นะฮะก็เงินทดลองนะครับสามารถไปสมัครได้ที่ใต้ลิงก์โปรไฟล์ของผมนะครับนะฮะใต้ลิงก์ทีนะกดลิงก์ทีเข้าไปก็จะมีเงินทดลองให้ 10,000 เหรียญนะครับสามารถซ้อมเทรดได้ตามสบายนะฮะก่อนที่เราจะเข้ามาเทรดเงินจริงนะเพราะว่าการลงทุนแบบนี้มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับนะฮะวันนี้นะฮะผมก็จะเทรดประมาณ10 win นะ10 win นะฮะใช้ตารางการเงินแบบทางด้านซ้ายมือนี้เลยนะฮะเอากำไรที่50 บาททุกไม้ใช้8ไม้นะฮะใช้8ไม้นะครับเงินลงทุนนะฮะ 19,797 บาทนะครับเอากำไรที่50 บาททุกไม้นะฮะโอกาสชนะ 99.61% นั่นเองนะครับตารางการเงินด้านซ้ายมือนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดได้นะฮะเพื่อซ้อมเทรดหรือว่าเทรดเงินจริงก็ได้นะฮะเพราะว่าการลงทุนแบบนี้นะฮะมันต้องคำนวณเงินหรือว่าบริหารการเงินแล้วค่อยเข้าไปเทรดนะฮะเราจะได้รู้ว่าเราเสี่ยงได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ใช้ไม้ ได้สูงเท่าไหร่นะฮะอย่างผมเนี่ยใช้8ไม้เงินลงทุนเนี่ย 20,000 นะฮะเพื่อนอาจใช้ก็ 6-7 ไม้ก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้า6ไม้ขึ้นไปนะครับกำลังดีเลยนะฮะยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงทุนกันเลยนะฮะ เมื่อวานนะฮะก็จบที่ win ที่20นะฮะ win ที่20เป็นของวันที่8นะผมก็ลงทุนจบที่เที่ยงคืน36นาทีนะฮะครบ20 win ทั้งวันนะของวันที่8ตอนนี้ก็จะเป็นวันที่10นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ผมจะใช้ indicator นะฮะที่ชื่อว่านะ Awesome Oscillator นะฮะกดสมัครเข้าไปเลยนะฮะเริ่มต้นที่ไม้1 56 บาทนั่นเองนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันเลย นะรอนะครับรอเข้าสุดเอาเข้าแล้ว เข้าแล้วกดเลย ไม่ทันนะจริงๆมันต้องรอแดงแดงล่างแดงบนนะฮะไปไม้ที่2ครับ รอครับรอนะครับใต้เลข0เป็นสีแดงกราฟข้างบนก็ต้องเป็นสีแดงนะฮะหรือไม่ก็บนเลข0เป็นสีเขียวกราฟข้างบนก็ต้องเป็นสีเขียวมันจะเข้าสูตรพอดีเลยครับมาดูกันใช่ไหมเข้าแล้ว โอ้ยังเสียนะฮะแต่ไม้3นะครับ249นะฮะรอเข้าสูตรครับ นะใต้เลข0กราฟเป็นสีแดงนะฮะกราฟข้างบนแท่งเทียนก็ต้องเป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะฮะมันถึงจะเข้าสูตรนะฮะนะรอนะครับรอ ข้างบนแดงข้างล่างเขียวยังไม่ใช่นะฮะ นะรอครับรอสักครู่ครับตอนนี้น่าจะเป็นขาขึ้นแล้วนะขาขึ้นนะการเทรด OTC นะเพื่อนๆสังเกตยากนะฮะการต่อระหว่างแท่งเทียนทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันอาจจะมีขาดหายไปได้นะเพราะว่ามันสวิงมากๆเลยนะการเทรด OTC นะฮะเพื่อนๆต้อง รู้เรื่องนี้ก่อนจะเข้าตลาดเทรดแบบนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าการเทรด OTC เนี่ยมันคือการเทรดนอกเวลานะฮะไม่เหมือนตลาด Forex นั่นเองครับ รอนะครับรอเข้าสู่นะฮะกราฟด้านบนเป็นสีเขียวแล้วตอนนี้เหนือเลข0รอให้เป็นสีเขียวนะเราก็จะเข้าออเดอร์เลยสำหรับไม้ที่3ใน win ที่1นั่นเองนะครับรอ เหมือนจะเข้า put นะ รอสักครู่ครับต่ำเลข0เป็นกราฟสีแดงแล้วโอ้ขึ้นขึ้นลงลงเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับต่ำเลข0นะครับเป็นกราฟ สักครู่นะครับ รอจังหวะเข้านะคลิปนี้ก็นานหน่อยนะเพื่อนๆรอครับรอสักครู่นะครับ รอจังหวะมาครับเข้าแล้วครับนี่เขียวๆดูได้ไม่ได้ครับ เอาเรียบร้อยจบนะครับสวยๆครับวินแรกนะฮะ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 22 นาทีนะฮะจบที่ไม้3ต่อไปวินที่2นะฮะเริ่มไม้1ไม้แล้วเอาเข้าพอดีเลย ไปเลยนะไม้1นั่นนะได้ไม่ได้ครับน่าจะเสียนะไปไม้2ครับ ไม้2รอเข้าเทคนิคครับเอาเข้าแล้วขึ้นเลย โอ้โหเสียอีกแล้ว ไม้ที่3นะฮะอีกแล้วนะฮะไม้ที่3รอจังหวะครับรอจังหวะ ค่อยๆไปนะครับนะฮะค่อยๆไป รอครับรอตอนนี้บนเลข0เป็นกราฟสีแดงนะครับ ยังไม่ได้นะฮะยังไม่ได้ต้องรอจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเคยนะเพื่อนๆการลงทุนแบบนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับย้ำทุกคลิปนะฮะ ต้องลองซ้อมเทรดเงินทดลองก็สามารถไปสมัครได้นะครับที่ใต้โปรไฟล์ของผมนะฮะจะมีเงินทดลองให้เทรดนะฮะ 10,000 เหรียญนะลองซ้อมดูก่อนถ้าผิดก็กดเอาไม่ได้นะสำหรับเงินทดลองมันจะเป็นสีส้มๆตรงหัวโปรไฟล์นะฮะ ลองสักครู่นะครับ ยังครับยัง เข้าเลยแดงละแดงคู่แล้ว ได้ไหม เสียนะครับไปครับ526ครับไม้ที่4หลอกเขาเลยเข้าสุดแล้ว ได้ไม่ได้ เสียนะครับไม้ที่5นะฮะ รอจังหวะสักครู่ครับ รอครับยังนะฮะตอนนี้กราฟข้างบนเป็นสีเขียวแต่กราฟข้างล่างก็เป็นสีเขียวแต่มันอยู่ใต้เลขศูนย์ยังไม่ใช่นะครับ รอ ตอนนี้กราฟบนเป็นแดงแล้วนะฮะกราฟใต้เลขศูนย์ต้องเป็นสีแดงเหมือนกันนะฮะ รอสักครู่ครับ รอต่อไป ตอนนี้ก็เกือบ6นาทีแล้วนะฮะมาดูกันว่าการลงทุน10วินของผมรอบนี้นะฮะจะกี่นาทีนะครับ มาแล้วเขาเลย ได้ไม่ได้ จบแล้วอันนี้เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะ โอเควินที่2เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน indicator เล็กน้อยหรือว่าเปลี่ยนคู่เหรียญดีกว่านะฮะเปลี่ยนคู่เหรียญเป็น EURUSD แล้วกันนะฮะรู้สึกว่า โอเคมา ไป win ที่3ไม้ที่1นะฮะ win ที่3ไม้ที่1นะครับ รอครับรอตอนนี้กราฟบนเป็นสีเขียวนะครับแต่กราฟล่างก็เป็นสีเขียวแต่มันยังอยู่ใต้เลข0นะฮะรอต่อไปครับ รอต่อไปนะครับ รอสักครู่นะครับ จริงๆเราเวลาเราเทรดแบบนี้นะฮะ อ๋ออย่าลืมเรื่องนี้นะฮะเวลาฝากเงินนะครับเพื่อนๆผมว่าวันก่อนผมทำคลิปฝากเงินไปนะฮะก่อนที่จะฝากเงินนะครับเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้นะตรงหน้าโปรไฟล์เนี่ยเราต้องยืนยันตัวตนให้จบก่อนนะให้มันเป็น ตัวติ๊กถูกสีเขียวนะฮะตัวติ๊กถูกสีเขียว สักครู่นะครับ อย่าง นะฮะตัวติ๊กถูกสีเขียวยืนยันตัวตนก่อนนะฮะโดยใช้เอกสารพวกบัตรประชาชนอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้ามีเพื่อนเพื่อนมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้มาสอบถามกันได้นะฮะ หรือว่า add แอปเขียวมาก็ได้นะฮะ add แอปเขียว ต่อไปไม้สองนะฮะ รอสักครู่นะครับ ยืนยันตัวตนก่อนนะฮะก่อนฝากนะฮะเพราะว่าถ้ายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ยถ้าฝากไปเนี่ยมันจะงานเข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็น support คอยบริการของโบรกเกอร์เนี่ยจะงงเลยนะฮะว่าฝากยังไงมาเมื่อไรอะไรอย่างนี้นะฮะค่อนข้างวุ่นวายนะฮะเพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับ จบไหมจบนะฮะ win ที่อะไหรแล้ว1 2 3นะ3แล้วก็ อ่ะ3ต่อไป win ที่4นะฮะ win ที่4 56 บาทนะฮะ รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน indicator ดีกว่านะฮะ win ที่4เอาเป็นสคริปต์แล้วกันนะฮะ Arrow Signal แล้วกันนะฮะ พวกสคริปต์ต่างๆนะฮะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้เนี่ยมันสามารถใช้ในมือถือได้นะฮะเพราะตอนนี้ผมมาใช้ในแท็บเล็ตแบบนี้นะฮะใช้ในมือถือได้แล้วก็แต่ต้องไปลงในคอมก่อนถ้าลงเสร็จมันจะคาเลยเพื่อนๆเข้า user เพื่อนๆเนี่ยก็จะเอามาใช้ได้ในมือถือนะฮะก็ค่อนข้างสะดวกนะฮะเวลาไปข้างนอกนะครับ ไป ไม้ที่1นะฮะได้ไม่ได้ครับ จบนะครับนี่ win ที่1 2 3 4แล้วก็4แล้วต่อไป win ที่5นะฮะ win ที่5ครับรอสัญญาณนะฮะรอสัญญาณมานะครับตอนนี้ใช้อยู่กับสคริปต์ Arrow Signal นะฮะของคุณ Startup นั่นเองนะครับได้รับการแบ่งปันในทีนะฮะเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเป็นการโหลดฟรีนะฮะโหลดฟรีแต่เพื่อนๆต้องเอาไปทดลองกันก่อนนะ อย่าเพิ่งมั่นใจผมนะเพราะว่าผมเทรดได้เพื่อนๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ฮะต้องซ้อมฮะ ต้องซ้อมเองนะฮะซ้อมเองไปซ้อมเงิน demo ในดีสุดครับ จบนะไม่จบนะมาที่2ครับ มันชอบพุบเข้ามารอสักครู่นะครับไม้ที่2ของ win ที่5นะครับ รอสักครู่ตอนนี้อยู่กับกระดานเทรด exnova นะครับนะ คลิปนี้เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจลงทุนเนี่ยให้ไปซ้อมก่อนแนะนำนะฮะสามารถไปกดสมัครได้นะฮะที่ใต้ลิงก์โปรไฟล์ผมนะครับมีลิงก์ที่กดเข้าไปแล้วก็สมัครพอสมัครเรียบร้อยเนี่ยก็ยืนยันตัวตนนะฮะให้เป็นลูกศรติ๊กเขียวแบบนี้แล้วก็ใช้เงินทดลองในการซ้อมเทรดนะซ้อมเทรดซ้อมให้มั่นใจนะฮะซ้อมให้มั่นใจนะฮะผมบอกสูตรนี้สูตรนั้นสูตรนี้เนี่ยเพื่อนๆซ้อมให้มั่นใจก่อนพอซ้อมมั่นใจเสร็จค่อยลงเงินจริงนะฮะเอาที่ตัวเองมั่นใจนะฮะตัวเองมั่นใจก่อนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ทำกำไรได้เรื่อยๆนะฮะ วันละ500วันละพันเนี่ยชิวๆเลยครับ รอโอ้โหนานหน่อยนะฮะมาแล้วนะฮะสัญญาณมาแล้ว win ที่5ของเรา กดเลย win ที่5ลงไม่ลงครับ จบครับ win ที่5ต่อไป win ที่6นะฮะ win ที่6 win ที่6รอสักครู่นะฮะ win ที่6ตอนนี้กี่นาทีแล้วโอ้10 นาทีแล้วนะฮะ win ที่6ตอนที่ผมใช้ semi bot ของเพื่อนชื่อคุณวรเดชเพื่อนในกลุ่มการเทรด exnova นะฮะแป๊บเดียวนะฮะโอ้โหเร็วมาก แต่ต้องสลับเทคนิคกันไปนะฮะเพราะว่า ผมเชื่อใน indicator แล้วก็สคริปต์ระดับหนึ่งนะฮะแล้วผมก็ใช้ความน่าจะเป็นในการเดินเงินทบไม้แบบ martingale เนี่ยร่วมด้วยนะฮะเพื่อให้เกิดโอกาสชนะมากขึ้นนั่นเองนะครับนะฮะส่วนตัวผมเชื่อแบบนี้นะฮะก็สามารถทำกำไรได้เรื่อยๆอยู่ครับ รอนะฮะ รอ1 2 3 4 5 win ที่6นะฮะ ถ้านับบ่อยอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับเพราะว่าพูดไปด้วยเทรดไปด้วยเนี่ยลืมหมดเลยครับ ไป หมายที่1ของ win ที่6นะฮะ เข้าจังหวะดีนี่กำไรสวยๆครับเห็นไหมแน่ win ที่7ครับ win ที่7รอตอนนี้อยู่กับคู่เหรียญ EURUSD นะครับทำกำไร10 win แรกนะฮะของวันนี้นะฮะเมื่อวานหยุดเทรดไปนะฮะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวก็มีอะไรดีๆแล้วก็จะมาแชร์ให้เพื่อนเรื่อยๆนะฮะให้ลองไปทดสอบกันดูเป็นการแชร์ไอเดียแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรู้แล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนๆรู้มากครับผมเนี่ยก็มาแชร์ลงคอมเมนต์ได้นะแบ่งปันกันครับนะ win-win ครับ รอครับ win ที่7นะฮะ win ที่7รอสัญญาณมานะรอสัญญาณมา ตอนนี้โอ้โหจะ12 นาทีแล้วมาแล้วครับสัญญาณมาแล้วนะฮะ รอ ไป ได้ไม่ได้ครับ จบนะฮะ win ที่ 7ต่อไป win ที่ 8 นะครับ win ที่ 8 รอสัญญาณมาแล้วนะฮะสัญญาณมาแล้ว เข้าเลยโอ้โห ใช้ปากกานะฮะกดซ้ำกดซ้อนนะฮะอ่ะถือว่าได้ไป2 win รวดเลยนะฮะมันเด้ง2ทีนะฮะดูเพื่อนๆ <laughs> ฟุกไปอันนี้ฟุกนะใช้ปากกากดแล้วก็มองกด2ทีเลย1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9 9แล้วอ่ะ win สุดท้ายของเรานะมาดูกัน เมื่อกี้กดเด้งนะฮะได้2ซ้อนเลยนะฮะถือว่ายังดีนะฮะไม่ผิดนะฮะ win สุดท้ายของเรามาดูจะเป็นอย่างไรนะครับ รอนะครับรอ วันนี้ใช้2เทคนิคเองนะครับ ตารางการเงินซ้ายมือนะเพื่อนๆสามารถเอาไปโหลดได้นะครับโหลดฟรีเลยใต้ลิงก์ทีผมเลยใต้โปรไฟล์ TikTok นะฮะสามารถไปโหลดใช้ได้นะฮะเพื่อนๆมีทุนเท่าไหร่ลองคำนวณดูครับแต่การเทรด Exnova เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่1เหรียญหรือว่า30 บาทเพื่อนๆก็ต้องเอากำไรที่30 บาทส่วนมีทุนเท่าไหร่ลองกดคำนวณดูเพราะว่าหน้ากระดานเงินเนี่ยมันจะได้คำนวณได้นะฮะคำนวณได้ว่าจะเอากำไรเท่าไหร่นะแล้วก็อัตราการจ่ายเนี่ยมาแล้วเขาเลย อัตราการจ่ายเพื่อนๆต้องเขียนให้ตรงด้วยนะครับนะฮะผม 90% เพื่อนก็ต้องเขียน 90% อ่ะจบเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย10 win นะฮะลองนับดู1 2 3เดี๋ยวสักครู่นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10นะฮะโอเค ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ